เอ้ยเอาเข้าหงมา เอ้ยเอามาทำเอ้ย
เอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ติดตามและครับชม คลิปบอกคอนพาลุย มื้อนี้ก็มาหากินข้าวกินน้ำทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำก็นี่ละห่อชมฟาน ห่อชมทุกคนเลย เฮ็ดเมื่อวานนี้ จักเป็นหรือบ่ได้ กินข้าวง่ายทุกคนเลย นี่นะ ชมแดงแป๊บๆ กินกับนี่เลย พริกแดงๆเลย มาทุกคนกินข้าวงำเดียวกับทุกคน เอาไงฮะกินแล้วกินแล้วมาข้าวนะ ไปกินมาข้าวนี่ กินข้าวกินน้ำยานี่กะ บางคนก็สิได้เดินทางทุกคนเลยเข้าป่าอีกคือเก่า มื้อนี้บอยสิประกันเขตมะนาวเพราะว่ามื้อนี้อากาศหนาวๆเลยมื้อนี้นะ ฝนตกครึ้มๆอยู่มื้อนี้ แต่ว่าเขตมะนาวก็น่าจะฮ้อง บางคนก็สิได้ ขึ้นไปจับเขตมะนาว ชมฟันแดงๆเลยทุกคนเลย ถ้าไม่ค่อยมากทุกคน ไม่ค่อยต้องทำมาก เฮ้ยกินข้าวป่ะ หืม ไม่ข้าวอ่ะ ของคักทุกคนเลย ชมฟันได้ กินง่ายมันนึง เขายานี่ก็แล้วนี่ เมฆบางคนก็ยังไม่ทันมาอยู่ เด้อทุกคนเด้อ แซ่บมากเลยคนเลยสมฟัน ตัวหมูยังสู้ยังไม่ได้อยู่ มาเด้อตอนนี้กินข้าวมาเด้อ
กินข้าวกับพี่ช้าง
มาใช่นี่
มาแต่เล่นงัว
อันนี้ก็มาแต่ได้งู ข้าวกับส้มพาน
ชมผ่านบ่เป็นแล้วบ่
เป็นแล้ว
อุ้ยสีแดงอะลีงามอะลี
หาตัวเลยเลย
ไปช้าง
ไปเชิญมะนาวก่อน ข้าวเชิญมะนาว พอไปลงกันเด้อ เนาะ พอไปการเพื่อนมะนาวจะก่อน
ไปเพื่อนแน่
ไปเดียว
นะอันนั้นเชิญไปนั่งเนาะ
บอก
หายบ่
ต้นท้องผ่าผัดไปหน้าแม่
เชิญบอกขายไปน้ำเนาะเนาะ
แล้วความโง่มัน
โอ้ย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  อ้าว บุบับบุบับอยู่
แซ่บ สมโน่
วันนี้ มาขอซื้อ คำผ่านนี่แล้ว บุย เฮ้ยไอ้ชมผ่านเมื่อ เดี๋ยวลูกนี้มาเมื่อไอ้ชมผ่านนะ กินหมดแล้วเนาะ ซื้อเยอะแยะนะ
เฮ็ดก็ได้ขายเฮ็ดกินน้องเอ้ย
ขายได้ ไง
น้อยพ่อจะได้กินนึกว่านี่กับพ่อแบ่งเดียว
แล้ว
แบ่ง7-8พูด นึกว่านี่ก็
อัน
แล้วก็
เอ็ดชมนี่กับเลอได้เป็นห่อ
จะเป็นห่อบ่
คนเริ่มเล็ก
ยังห่อ
เฮ้ยมันกินห่อเนาะ
แบบห่อ
ขาย ให้พูดขายเนี่ย
ได้300,000
ได้ทำแทน
แล้วก็จ้างคนเกี่ยวข้าว
ให้เขาเกี่ยวข้าวถอยเหมือนพร้อม เอาเฮ้ยเฮ้ยมันรถคุณนี่ครับ
เช่นเว้นก็
ดาวไหมนะ
เดี๋ยว เธอเขาเกี่ยวข้าวละ ไปนี่ได้จนง่าย
นายจะแค่บ้าไปนี่ครับ
แล้วเช่นไงพี่น้อง แล้วนี่เอา
นั่งตาไม่ว่าอย่าง
นี่ล่ะแยงอันนั้นนั่นเด็ก แยงแบบผ้าอันนี้เลยเมื่อเอาอยู่เหินห้องเขาอีนายอยู่เหิน แยงแบบนี้ชิวๆเนี่ยเฮ้ย แยงดา แยงตาแยงชี้แบบนั้นน่ะ แยงแบบนั้นน่ะอันใหญ่ๆ
ห่อที่สองก็ไม่ เอามันห่อนึงห่อนึง
คือเอา คือเอามาคิดดีมาคิดแบบนี้
เอาจริงน้องเอ้ย เอา
เอาคุยดีมา
เอา พริกไว้พอไป
ต้องลองเอาคิดดีป่ะแม่น่ะ
มันแซ่บป่ะฮะ
ไว้แล้วก็มือเอาแยงกันพออ่ะ
เบิ้ล เบิ้ลไปแล้วห่อนึงแล้วนี่ห่อที่สองต่อนี่ สองห่อเลย
ลูกไปเอาเค้ก
เนอะมันคิดจะพอเนี่ย
อ้าวเราได้น้อยกินข้าวเลยสิ
ขันมาพริก มาพริกกับมาพริกชุก สุดยอดเลยเนี่ยนะ
ชีวิต
เอา
ทำง่ายๆเลย แซ่บ
ไม่จบ แซ่บกว่าจมูกนะ จมูกเห็นไม่แซ่บกันเลย เพราะว่าจังไรเฮ็ดกับเนาบ่ท้องเฮ็ดกับ นี่สิมือแม่บ่ค้อนเฮ็ด
ดังดัง ดังดัง
เฮ็ดประกอบก็ใหม่เนาะ
ก็ไม่
ไม้เรา
คือเรา เป็นไหวเนาะเสื้อขาวเป็นไหว
ชมคุยกัน
อัน นั้น เสื้อขาวเลยจ้ะมันก็เลยเป็นไหว แบบเป็นไหวได้ มันจะเข้า
คำสุดท้ายทุกคนเลย ยังไม่อิ่ม
ไม่มากำลัง ไปแล้วงง
ยัง ไม่อิ่มคำสุดท้ายพอค้อนฟาดมันห่อนึงพอดี
เอง
ว่า
นั่งแล้ว จงให้เขาลูกแน่มั้ย
แม่จ๋าก็ต้องลูกเขาลูกแน่
เขาชาวข้ามชาวเงินชาวทองแล้วก็ ประตู
มาดูเดี๋ยว
เขาจะมา
มาดูเดี๋ยว
ตอนถ้าตั้งเราอีกละเนาะ
แม่มาดูเลยได้เงินละแม่
เนี่ยตั้งเราเนาะ
มาเลยจะมากูก็ได้
ยัดดึงพลาดยัดอึ้มแม่งแล้วล่ะนี่ดึงเห็นแล้วนี่ นะทอดแม่งดีไว้ได้ บางทีทอดแม่ง เมื่อพยายามเราบักแม่เรา ฮะ เพื่อ ไปวางอ่ะ
โน่ได้เนี่ยซีนมันกะ
โน่ได้ไหมโอ้ย
แซ่บ พี่น้องเอ้ย ค่อยได้กินชองเธอได้ชมผ่านนี่ แต่ก่อนเรากินส้มหมูเดี๋ยวนี้กินส้มผ่าน
แซ่บบ่ป้าผู้ไทยหน่อย
แซ่บ
แซ่บ แซ่บเนอะ แซ่บบ่เฮ้ยพอมันๆนี่เด้ออันแซ่บเด้อ
เออ อืม
เอาโอเคทุกคน หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยมานี่บางคนก็ หาเครื่องหาของไงมานี่ได้นี่ มัดใช้รถแล้วเรียบร้อยแล้วนะเครื่องของก็ได้ ก็จะได้เดินทางเข้าป่าคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้ก็ได้ จุดประสงค์มื้อนี้นี่การเขตมะนาวทุกคนมื้อนี้นะ
การเขตมะนาว มันหนาวเด้
หมอเธอโชคดีก็คือว่าละได้ของดีๆมาต้อนสาวไทยน้อยแน่
สบายดีบ่าวผู้ไทยน้อยอีก
คนกัน นี่ เอาไปก็ได้ตอนนี้เด้อ นี่มั้ง
เออนะ
ขอไป การเขตมะนาวก็เด้อ
เออ
นะมานี่ไปสิก่อนทุกคนเลยใช่มันค่ำตัวนี้ก็4 โมงแล้วตัวนี้ก็ได้ เสื้อกับไผ่พอนะมาไม่ได้เลยน้ำไผ่ต้มน้ำกาแฟเลย เดินทางสิก่อนมาทุกคนเลย ขอเดินทางทุกคนเลย มาแวะเติมน้ำมันคือเก่าเช่นเคยทุกคนเลย น้ำมันก็เติมที่ละ2 ลิตร2 ลิตรน้ำมันก็ได้ เติมก็เติมฟรีแล้ว <laughs> เติมฟรีตลอดน้ำมันก็ได้ เบิ่งไปแวะถามบ่ต้นเพิ่นก่อน เห็นอยู่เฮินบ่ เฮินต้นเพิ่นก็อยู่คือเดียวนี้ เสื้อละพันต้นนี่ไปบ่ ฮะ เจ้าก็ให้ โอ้เฮ็ดไปเจ้าก็ให้แล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่เม่เพิ่นอยู่มันนี่บ่ค่อนก็สิได้ เดินทางสิก่อนเติมน้ำมันแล้วแล้วก็ได้ ก่อนไปก็เติมน้ำมันน้ำเจ๊เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำมันก็ดาวเอา
ได้ว่า
<laughs> ฝุ่นละฉลองใต้แถวเหนือเพื่อสิก่อนละแถวด่านพระจันทร์เพื่อสิก่อน
อาศัยว่าถือเลขก็เลขมีชื่อเลขเฮ็ดได้แล้ว
โย <laughs> อาจารย์ว่าถือเลขก็เลขก็ไม่ได้ชื่อ เติมก็ไปเติมที่ละ2 ลิตร 2 ลิตรได้ทุกคนเลย ลิตรเท่าไหร่นี่นะเดี๋ยวนี้นะ
เปิดเป็ดอ่ะ
คือเขาว่าน้ำมันลงละ เงินขึ้นบ่น้ำมันลงเงินขึ้น
เออ
อ๋อ มีเตรียมทางยังพี่น้องเอ้ย2 ลิตรก็ได้
ได้
เรียบร้อยบัดนี้
อ่านละ
เอ้ายังอยู่บ่ซะ โอ้ยบ่คนคิดว่าหมดเลยทุกคนเอ้ยฮู้ฉันจะเจ๊เพิ่นเอาไปขายต่ออีนี่
เต็มรถเลยพูดจ้ะ
เติมช่องถังเชิงเติมช่องลิตรใช่ดอก2 ลิตรนี่โอ้ยซ้ำสิไปแล้วนี่เบิ่งพอดีเต็มเลยวันนี้ เต็มปลอวันนี้ใครแน่วันนี้ โอ้ยลูกกันตลอดทุกคนนะฮะ กับขนมนี่นะ ได้เลี้ยงเลยเด็กน้อยนี่ น้ำกินก็ได้ เรียบร้อยบัดนี้ เดินทางซะก่อนบัดนี้น้ำมันเสร็จเรียบร้อยบัดนี้เต็มถังบ่ต้องห่วงทุกคนเลยเสียดายแต่บ่มีเบรกรถทุกคนก็ได้ ไปลุยบัดนี้ เดินทาง มาฮอดนี่ก็พบหัวหน้าเพิ่นมีไปบ่ดงนะ
ไปกำลังไปหอดบ้านนะเห็นเขาได้หมูเอาน้ำเขาคาหนึ่งเสียมานเสีย
มาละ หมูใหญ่บ่
<laughs> สองศอกไป
ถึงเหว
ตึกแหว
เพื่อได้ประเกต
ว่ายังไปจักซื้อแล้ว เกตก็ได้ตัวนึงมื้อนี้นะ
มีแต่ผู้ได้ไหมเนาะ
สองโตเขาได้นะ
โอ้ อันนี้ก็ว่าจะขึ้นมานี่ก็เขาขึ้นหาการเขตมะนาวนี่ เอาเขตมะนาวห้อง
ดีแล้วเมื่อเอาของเลยลืมของ
<laughs> ไปจะไปก่อนจ้ะ
ไปก่อนไปก่อน
ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคนเลย มาฮอดพี่ก็ได้ วันนี้บคอนก็สิได้จอดรถไว้ด่านพระจันทร์น้อยนี่ สิเลาะเบิ่งเขตมะนาวอยู่ห้วยโดดนี่สิก่อนว่ามันห้องหรือบ่ คันฟังเบิ่งคันมันมีห้องแล้วก็บคอนก็สิได้กลับขึ้นมา บางทีนี่ไปนอนอยู่ สวนมันต้นทุกคนเลยไปเพิ่งกินมันต้นพุ่นละเดี๋ยวก็ได้ ก็เลาะการนี่สิก่อน ฮอดห้วยโดดแล้วทุกคนเลย เขตมะนาวก็มีห้องซ้ำ นี่บุคคลสิหาการกับปูค่ายสิก่อนทุกคนเลย เขตมะนาวมันมีห้องแล้วก็หาการกับปูค่ายสิก่อนมานี่ การกับปูค่ายตามห้วยนี่ พอได้เป็นของต้นเด็กน้อยนี่ จีเอากับปูค่ายนี่มะมะซะด้วยคน อย่างนี้นะ มันก็มันกับปูค่ายนะ ผมสิได้มันบอกค่ายก็ได้ คนตัวนี้นะ ขายเลย โอ้ย กูขายก็ โอ้กำใหญ่ขนาดเลย กำโค้งกำมันนะ ปูคอนก็ได้หลายแต่ทุกคนเลย ปูก็ได้หลายแต่ละ หลายกันปูก็ ก่อนสิได้เลาะหาการอันนั้นก่อนบ่นี่ หาเลาะการเหนือก่อนได้กระปู เมื่อตอนเขาเล็กน้อย ปูก็ได้ ตอนลูก เขตมะนาวก็มีห้องพี่น้อง ห้องแต่แจ๊บๆอยู่เชิงเลยนะ ทุกคนก็ได้มาฮอดที่พักแล้วพี่น้องเลย มาหากินข้าวจิก่อนยังไปต่ออีก ข้าวก็ น่าจะจำแจ่วแล้วมัน ยังมีมานอยู่ ลงไปการเขตมะนาวเขตมะนาวก็มีห้อง ยืนกินก็แจ่วได้ มาไม่ได้บิดได้ เขาจำแจ่วมัน เอ้ยประมาณแล้วนี่ถ้าเราไปการอยู่ การลงไปเบิ่งเพจให้หน่อยนึง เพจมันมีห้องแล้วกับอุปกรณ์ก็จะได้หาเลาะ แจวบกพี่น้องไปนี่ จำเฮอเจ้าทีไปติดก่อนนะ เจ้าเฮอเจ้าหูเจ้าผู้เจ้าผาเจ้ากระทาป้าไม้ กินข้าวแรงน้ำรุ่มลานได้ ก็อยู่ดีไม่แห้ง มาพอดีแล้ว ตกมาหากินก็ เพื่อโชคขึ้นมานะ มาพี่น้อง FC ทุกคน มากินข้าวแรงน้ำบกอน จำแจ่ว ของไฟต้มน้ำกินกาแฟแล้วทุกคนยังลุยต่ออีกกินข้าวยานี่ก็ได้ กินกับจำแจ่วนะ เอาพักอยู่ร้านประจำน้อยทุกคนเลย เอาก็ ไม่นึงเพราะว่า เอาเขามาแต่บ้านเขาเย็นกินกันไปเลย โม่โม่เขากินไม่ได้บอกคนมา เพราะว่ามื้อเช้าเขาก็ ตอนเที่ยงๆเราอย่างนะครับ มื้อเช้าเขาก็หารับเช้าจะก่อนมือ เอามากลางเครื่องหนาวๆละมื้อเช้าละมื้อเลยคนเลย ใช่แล้ววางลุกอยู่ หลังจากที่เขากินน้ำแล้วแล้วก็ มีอะไรทุกคน ผ่อนกะต้มน้ำกินกาแฟซะก่อน หมอกะ เก็บเอาอยู่มองในพันใหญ่เป็นอยู่นี่ ตอนนี้ก็เป็นที่พักเขาอยู่เมื่อก่อนทุกคนเลย แต่ว่าอู้ไปเลยกับบ่คอนผุแล้วดอก ปูเปไปเลยกับผุแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย เครื่องของกะ มาผู้เดียวสบายทุกคนเลย สบายเลยมาผู้เดียวนะ ผู้อู้ผู้แล้วแล้วก็นอน บ่นอนกะ ชีวิตในพานแบบนี้แหละทุกคนเลย ต้องลำบากจังหน่อย จอกไปมีพี่น้องเลย ตัดโกดน้ำเอา ก็ยังไข่อยู่ ได้มีดตัวนี้ติดบ่อรถมานำ ต้มน้ำกินกาแฟแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยในออกเดินทางกันแล้วทุกคน การเบิ่งหมูทุกนั้น หมูทุกนกกระแต มีหูว่าสิพบพอมันหรือบ่ได้ แล้วก็การเบิ่งผ่านอยู่ทางคุณแม่เพราะว่าอุปกรณ์เห็นห้อยผ่านอุปกรณ์ มากับบ่ทอง โอ้ไฟโหเราบ่ทองเอาได้เด้ อันไฟโหนี่น้ำมันทุกคนเลย อันนี้ไฟโหบอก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 อยู่ คือผ่านต้นให้เราหรือบ่ได้ ผ่านต้นให้เรานี่คันไฟโหนั้นมีโอกาสได้นะ ลองไปติดตามเบิ่งว่าสิมานหรือบ่นะ เพราะว่าเฮามานี่ก็ คนมากก็ยังมีท่านเห็นห้อยหมูอยู่เพราะว่ามาค้ำเลยก็เลย มาก็ยังมีท่านดอนเบิ่งยังมีท่านเห็นห้อยจักจุดมันอยู่ เดี๋ยว ที่กาแฟเดี๋ยวเราก็เลาะพุละ ลงเจอทำมะนาวเลาะลงไป ทาง ขาป้อม อุ้ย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  อ๋อตัวฮ้อนฮ้อนฮ้อน มันแห้งแต่ว่า โอเค บัดนี้ทุกคน หลังจากกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยก็ออกไปหาก้านซะก่อนบัดนี้ทุกคนเอ้ย ก็ลุ้นติดตามชมนำกันเลยว่าสิหมานหรือบ่ มื้อนี้เข้าป่าคนเดียวเด้ ก้านก็มีพบไปเลยทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้เลาะเมือหาที่พักซะก่อน เมือหาพักผ่อนซะก่อน เพราะมันมีพบมีพ้อไปเลย ตอนเช้าเฮาก็สิได้ไปหาลัดเช้าแต่เช้าทุกคนเอ้ย ย่านตื่นสายบ่ค่อยได้ เพราะว่าก้านนี่ก็เดินเอ้าะละ เดินเอ้าะให้มีพบไปอยู่ ในระหว่างทางทุกคน เลาะมาก็ได้ตีเอานกเขากินนี่ ตีเอานกเขาก็เนาะ เขาแหลงนี่ เรียบร้อยตัวหนึ่ง ตีเอาเลย เอาซำสูมันตีเอา นี่ โอ้ แต้มหนึ่งนะทุกคนเอ้ย นกเขาแต้มก็พอได้ปิ้งกินตอนเช้า โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ได้มาฮอดบ่อนแล้วล่ะนี่ ก่อนก็สรุปแล้วก็ได้นกเขาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก้านก็ได้ วันนี้บ่คอดก็สิได้ขอตัวพักผ่อนซะก่อนจักหน่อย แล้วก็ไปอีกทุกคนเอ้ย ไปซ้ำแจกบัดนี้ ผ่อนซะก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามและก็รับชม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง